วันที่หนึ่งหรือพรุ่งนี้แล้วนะครับ เราจะต้องเตรียมระบบให้กับคุณครูและนักเรียน เพื่อที่จะเข้าสมัครใช้ แอดมินจะต้องทำยังไงบ้างไปดูกันครับสวัสดีครับ เรื่องร้อนๆประเด็นเด็ดๆนะครับ Deep นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับจะเข้ามาในเรื่องของผู้ดูแลระบบบ้างนะครับ ผู้ดูแลระบบทำหน้าที่หนักเลยทีเดียวบอกเลยนะครับ ว่าทำหน้าที่หนักเลยนะ ผู้ดูแลระบบกับงานทะเบียนเนาะที่จำเป็นจะต้องจัดการข้อมูลที่จะให้นักเรียนให้คุณครูนะครับ เข้ามาสมัครนะครับ แล้วก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองล็อกอินนะครับ ในชื่อของผมเองนะครับ ที่เป็นผู้ดูแลระบบอยู่ในระบบ Deep ของโรงเรียนนะครับ ให้ดูนะครับ กดไปที่ Google นะครับปุ๊บ อันนี้ผมเข้ามาเมื่อกี้นะ เพิ่งกดออก เขาก็จะเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าต่างที่พวกเราจะสังเกตเนาะว่าเป็นหน้าต่างเหมือนกับซ่อนตัวตนนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมเพิ่งเข้ามานะพอผมกดล็อกอินปุ๊บเขาก็จะวิ่งเข้าไปเลยเพราะเขายังจำอยู่นะครับ เพราะผมยังไม่ได้ปิดไอ้ตัวหน้าต่างตัวนี้ไป แต่ถ้าพวกเราเข้ามาปกตินะ พวกเราก็จะสามารถที่จะเลือก Account ที่เป็นของของ Gmail ได้ทั้งหมดนะครับ รวมถึง Account ของระบบ Deep ด้วยนะครับ ที่เป็น at o odbc moe go th จำยังจำไม่ค่อยได้ โอเคนะครับ เข้ามาแล้วแอดมินนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับเอาแอดมินก่อนนะครับแอดมินพอเปิดเข้ามาเนี่ยจะมีเมนูที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านนิดหน่อยนะครับ ก็คือมีเรื่องของผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานกดไปที่ผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นคนที่เราเราแอดเข้ามานะเราแอดเข้ามา เราสามารถที่จะกดแก้ไขบทบาทผู้ใช้งานได้นะครับ กดแก้ไขบทบาทนะอย่างเช่นคุณครูนะอ้าวไม่ใช่สิ โทษทีโทษที อันนี้มันนำเข้านะแก้ไขบทบาทก็คืออตัวแก้ไขตัวนี้นะครับ แก้ไขตัวนี้นะผมขอลองเอาของผมให้ดูแล้วกันเนาะ แก้ไขเสร็จปุ๊บนะครับก็จะสามารถที่จะเลือกบทบาทตรงนี้ได้นะครับเลือกบทบาทนะครับจะเป็นผู้ดูแลนะครับเป็นนายทะเบียนหรือเป็นครูนะครับก็เลือกบทบาทไป นะประมาณนี้นะครับแต่อันเนี้ยคือเพิ่มมาแล้วไง นะ เราจะมาเพิ่มครูนะครับเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือคุณครู นะคุณครูเนี่ย ไม่มี Account นะครับหรือนักเรียนไม่มี Account นะครับคือไม่ใช่มีไม่มี Account ดิไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบ ตัว อ่า Big Data ของ อ่าศึกษาธิการนะครับของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งน่าเศร้ามากนะครับคนที่ยังไม่มีเนี่ย แสดงข้อมูลตกหล่นไม่รู้หล่นอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะ อย่าบ่นเลยกดสร้างดีกว่าครับกดสร้างนะครับกดสร้าง พอกดสร้างเสร็จปุ๊บนะครับเราสามารถที่จะเพิ่ม นะข้อมูลของ อ่าคุณครูหรือนักเรียนได้ตรงนี้เลยนะครับนะผมสมมุติผมลองเพิ่ม ครู ครูธนติแล้วกันนะครับเมื่อกี้เพิ่มไปแล้วลบไปแล้วด้วย นะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ นะครับจากนั้นเลือกบทบาทนะครับเลือกบทบาท นะในที่นี้ผมให้เป็นคุณครูเนาะวันเดือนปีเกิดนะครับเขาก็จะให้เราใส่ เป็น เลือกเป็นเทเบิลอย่างนี้เลยนะครับเราก็เลือกวันเดือนปีเกิด ที่เหมาะสมนะครับ นะครับจากนั้นเลือกเสร็จกดบันทึก พอกดบันทึกเสร็จแล้วนะครับคุณครูคนที่เราเลือกเนี่ยนะครับคนที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยจะสามารถสมัครได้แล้ว ย้ำนะครับว่า คุณครูที่เพิ่มเข้าไป ไม่ใช่ จะล็อกอินได้เลยจะสังเกตนะว่าจะไม่มีข้อมูลของ Account นะข้อมูลของตัวชื่อภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้เลยไม่มีนะครับไม่มีทีนี้พอไม่มีเสร็จปุ๊บ เราเนี่ย ทำหน้าที่แค่เหมือนกับเพิ่มข้อมูลเข้าไปในระบบ นะคือประมาณแบบว่ายืนยันว่าคุณครูคนนี้หรือนักเรียนคนนี้อยู่ในโรงเรียน นะครับ ทีนี้ ปัญหาคือตอนนี้ที่กำลังเจออยู่ก็คือปัญหาคือเราจะต้องเพิ่มมากขนาดไหนอันเนี้ย นะยังเป็นปัญหาอยู่เลยนะครับถ้าเราจำเป็นจะต้องเพิ่มมากๆเอ่อ ขอวิงวอน <laughs> ผู้ดูแลระบบหรือคนพัฒนาระบบ เพิ่มปุ่ม add ที่แบบ add ทีหนึ่ง ร้อยสองร้อยคน ได้นะครับอย่างเงี้ยนะถ้าโรงเรียนไหนที่ที่มีปัญหามากๆนะครับเพราะเท่าที่ลองดูเนี่ย ผมเอง นะ test ของ นักเรียนนะเอาสุ่มนักเรียน test ขึ้นมากับสุ่มครู test ขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่มีนะ นะเอาอย่างนี้ดีกว่าผมลองเท่าที่ลองมาเนี่ยยังไม่มีเลยดีกว่า <laughs> ยังไม่มีสักคน หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นหน้าที่ หลักละนะครับของ แอดมินนะครับของแอดมินโรงเรียนนะครับในการเพิ่มอ่ะ บ่นมาเยอะต่อดีกว่า ภาคการศึกษานะครับภาคการศึกษาพอกดที่ภาคการศึกษาเนี่ยตอนตอนแรกเนี่ยจะยังไม่มีนะอันนี้ผมเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถสร้างได้นะครับกดที่สร้างภาคการศึกษา นะครับแล้วก็ตั้งชื่อภาคการศึกษานะครับชื่อภาคการศึกษาก็อาจจะเป็นภาคเรียนที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ วันที่เริ่มต้นแล้วก็วันที่สิ้นสุดนะครับวันที่เริ่มต้นในที่นี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น ปีการศึกษาหกสามภาคเรียนที่หนึ่งจะต้องเป็นเริ่มต้นวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับหกสามสิ้นสุด วันที่สิบสามพฤศจิกายนนะ หกสามนะครับแล้วก็กดบันทึกนะอันนี้ผมผมเพิ่มไปแล้วนะเพราะฉะนั้นผมขอไม่ไม่ไม่เลือกตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องเพิ่มตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันจะมีผลต่อการสร้างห้องเรียนนะครับ นะพอเราเลือกการสร้างห้องเรียนอ่ะกดไปที่การสร้างห้องเรียนนะครับเลือกการสร้างห้องเรียน นะครับ เขาจะมีระดับชั้นให้เลือก นะครับจะมีระดับชั้นให้เลือกในที่นี้สมมุติเกิดผมขอเพิ่มเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ นะครับแล้วก็ห้องเรียน เป็นชื่ออ่าเป็นตัวเลขเลยนะครับอย่างเช่นที่เขาแนะนำก็คืออย่างเช่นห้อง สี่ทับสองก็จะเป็นสี่ห้องสองอย่างนี้นะครับมสี่ห้องสอง นะ ปีการศึกษานะครับปีการศึกษาก็เลือกสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับภาคการศึกษาก็เป็นหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็อาจจะใส่ข้อมูลลงไปนะครับเป็นรายละเอียดนะครับห้องเรียนวิพิเศษอะไรยังไงว่าไปนะครับ แล้วก็มาเลือกแผนการเรียนของนักเรียนด้วยนะครับ นะถ้าเป็นม.ต้นก็จะเป็นแผนปกตินะครับทั้งหมดนะครับยกเว้นห้องเรียนพิเศษนะครับหรือถ้าเป็นม.ปลายก็อาจจะเพิ่มตรงนี้นะครับถ้าไม่มีให้เลือก ไม่มีให้เลือก ให้มาเลือกปกติหรืออื่นๆนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีผลต่อการทำงานอะไรนักหนา นะครับนะไม่น่าจะมีผลต่อการทำงานอะไรมากมาย นะ เพราะว่าเพราะว่าสังเกตอ่ะให้สังเกตดูอีกนิดนึง ไม่มีปุ่มให้เลือกเพิ่มนะครับว่าประมาณเพิ่มเข้าไปตรงไหนยังไม่มี นะครับยังไม่มีโอเค เพราะฉะนั้นโรงเรียนไหนที่มีแผนการเรียนแปลกๆ <laughs> อย่างเช่นโรงเรียนผมมี สี่ห้า แผนการเรียนอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่มีนะครับอันนี้ยังไม่มีเนี่ยอันนี้ยังเป็นเบสิกอยู่นะครับโอเคกดบันทึก กดบันทึกนะครับ อ่าเขาก็จะมีห้องเรียนมาอยู่ในในนี้แหละนะครับมสี่ห้องเรียนที่สอง นะครับประมาณนี้ นะ ต่อไป เราทำอะไรได้อีกนะครับ ตรงนี้เนี่ยขอให้เป็นไปที่ เพิ่มครูประจำชั้นนะครับเราสามารถเพิ่มครูประจำชั้นได้นะครับในที่นี้ถ้ากดเข้าไปนะกดเข้าไปเพิ่มครูประจำชั้นเขาก็จะมีรายชื่อครูทั้งหมดที่อยู่ในระบบนะเราก็เลือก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 เข้ามานะครับ นั่นอีกแล้วแหละครับว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะถ้าเขายังไม่เรายังไม่แอดข้อมูลเข้าไปนะครับ โอเค นะ เพิ่มนักเรียนได้นะครับกดเข้าไปที่นักเรียนในห้องนะครับแล้วก็เลือกนักเรียนได้นะครับในที่นี้ ผมยังไม่เลือกก่อนแล้วกันนะ ไปที่ตารางสอนครับ นะเราจำเป็นต้องทำตารางสอนด้วยนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ถ้าเมื่อเกิดใครดูคลิปแรกไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเข้ามาในโหมดของนักเรียนสิ่งที่จะเห็นในอันดับแรกก็คือตารางสอน นะครับนักเรียนจะสามารถกดเข้าไปเรียนในรายวิชานั้นๆจากตารางสอน ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จำเป็นจะต้องสร้างนะครับ ผมกดไปที่สร้างนะครับกดไปที่สร้างตารางสอน กดไปที่สร้างเสร็จปุ๊บตรงนี้นี่เองนะครับที่เราจำเป็นจะต้องเลือกเทอมนะครับผมกดเลือกเทอมนะครับอย่างเช่นภาคเรียนที่หนึ่งเห็นไหมเขาก็จะใส่ข้อมูลวันเริ่มต้นและสิ้นสุดมาให้เลยนะครับ เลือกรายวิชานะครับในที่นี้ก็อีกเช่นกัน อีกเช่นกันนะครับ เลือกรายวิชานะเขายังไม่มีให้เลือกนะครับ ผมเอา นะผมเอารายวิชาตัวนี้ละกันนะครับ อย่างนี้นะครับ นะเห็นไหมไม่มีให้เลือกนะครับ นะไม่มี เพราะฉะนั้นถามอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้าได้คำตอบอย่างไรผมจะเอามาบอกให้อีกทีหนึ่งนะครับในที่นี้ยังมีเรื่องแบบ มันเป็นเรื่องๆอยู่เลยอะนะครับนะจำเป็นต้องเลือกก็ ถ้าจะสร้างเลยก็เลือกก่อนเลยละกัน นะ จากนั้นเลือกวันนะครับว่ารายวิชาเนี่ยนะจะมีในวันไหนเมื่อกี้เราเลือกอยู่ที่ ห้อง สี่ทับสอง เนาะ สี่ทับสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูในตารางเนาะว่า สี่ทับสอง เนี่ยคือวันไหนอย่างไรนะครับอันนี้ผมสมมุติแล้วกันเนาะเป็นวันจันทร์นะเวลาเริ่มต้น นะครับก็เลือกเลยนะครับเวลาเริ่มต้น อ่าอย่างเช่นผมบอกว่าเวลาเริ่มต้นของผมคือ แปดโมงสี่สิบ นะครับเริ่มต้นที่ แปดโมงสี่สิบ แล้วก็สิ้นสุดเอาตอน นะมือมันไว ไวกว่าเครื่องนิดนึง สิ้นสุดเอาตอน เก้าโมงสามสิบนาที นะครับ ตรงนี้ถ้ารายวิชาของใครนะมีมากกว่านั้นก็เพิ่มเข้าไปมากกว่านี้ นะครับ มีเงื่อนไขอีกนิดนึงครับ สังเกตดูว่า ใครที่แจ็คพอต เรียนวันเดียวกัน เรียนเช้าแล้วก็เรียนเย็นด้วย ไม่มีให้เพิ่มนะครับอ่าอันนี้เป็นเงื่อนไขอีกตัวหนึ่ง แต่โดยปกติแล้วตามหลักการจัดตารางสอนแล้วเนี่ยเราจะไม่เบิ้ลอย่างนั้นอยู่แล้ว นะครับ แต่สมมุติว่ามันจำเป็นต้องมีอันนี้ก็มีปัญหานะครับ ก็ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็ลองดูว่าจะจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ จากนั้นพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกคุณครูนะครับ เราก็เลือกคุณครูนะ จะมีคุณครูหลายคนก็เลือกเข้าไปหลายคนนะครับ จากนั้นกดบันทึก นะ พอบันทึกเรียบร้อยนะครับ พอบันทึกเรียบร้อย จะสังเกตว่าจะมีรายวิชา เทคโนอยู่ในตารางสอนเลยนะครับ อยู่ในตารางสอนเลย ถ้านักเรียนนะ ถ้านักเรียน เข้าไป ล็อกอินเข้าไปก็จะเห็นรายวิชาเทคโนตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ นักเรียนก็สามารถกดเข้าไป เรียนได้นะครับ ในที่นี้ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ คุณครูสามารถที่จะมาเลือกวันแก้ไขนะครับต่างๆ เลือกครูผู้สอนนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะ แล้วก็ เลือก วันที่เริ่มกับวันสิ้นสุดไอเวลาเริ่มกับเวลาสิ้นสุดแก้ไขอะไรพวกนี้ได้นะครับ แก้ไขได้ แล้วก็สามารถที่จะใส่พวก Visual Classroom นะครับนะใส่ ยู อาร์ แอล Visual Classroom ใส่ ยู อาร์ แอล การบ้าน นะครับ ตรงนี้เข้าไปได้นะครับ โอเค นะ ทีนี้ที่สำคัญคือมีปุ่มล่างเนี่ยครับ ปุ่มด้านล่างเนี่ย สมมุติว่าเราสร้างผิด นะเราบอกว่าเฮ้ยวันนี้มันไม่ใช่ หรือวันนี้เรายกเลิกเราไม่เรียน คุณครูสามารถที่จะมากดลบตรงนี้ได้นะครับ กดลบเห็นไหม กดลบนะครับ หรือถ้าบอกว่าอุ้ยสร้างผิดหมดเลย นะครับ สร้างผิดหมดเลย ก็อาจจะเลือกลบทั้งหมด นะครับ เพราะการแก้ไขในแต่ละครั้งแบบนี้เนี่ย จะแก้ไขเฉพาะแค่ในส่วนครั้งที่เราเลือก เท่านั้นนะครับ ครั้งที่เราเลือกเท่านั้น นะ อ่ะโอเคนะครับ อ่าแก้ไขได้สิ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ กดที่แก้ไขทั้งหมดในกลุ่มนะ ก็คือในรายวิชาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขอัปเดตวันไอเวลาได้เลยนะครับ อ่ะนะแต่ว่านั่นแหละ ถ้าจะลบเนี่ยนะครับ เราก็ลบ ทั้งหมดตรงนี้ได้นะ หรือว่าคุณครูต้องการที่จะยกเลิก นะครับ ยกเลิกตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ กดลบนะเขาก็จะยกเลิกคลาสเรียน นักเรียนก็จะรู้ว่าอ๋อคลาสนี้ไม่ไม่ต้องเข้าเรียน นะครับ จากนั้นกดบันทึก นะครับ กดบันทึก นะก็แค่นี้นะครับ ก็คลาสเรียนก็อยู่ตรงนี้ เนาะ อ่ะ ห้องประจำชั้น ห้องประจำชั้นนะครับในที่นี้ของผมยังไม่มี นะของผมยังไม่มีเพราะว่าห้องประจำชั้นเนี่ยจะอยู่ตอนที่เราสร้างห้องเรียนอ่ะสมมุติผมสร้างให้ดูแล้วกันนะว่าถ้าไม่มีห้องประจำชั้นทำอย่างไร อันนี้คือของผมจริงๆเลยเนาะ เลือกระดับชั้นม สี่ ห้องสี่นะครับภาคเรียนบริการสารภาคเรียนที่หนึ่ง นะครับประเภทห้องเรียน ศิลป์คำนวณ นะครับ กดบันทึก นะครับกดบันทึก ห้องสี่เนาะ จากนั้นเลือกครูประจำชั้นนะครับขั้นตอนนี้เนาะเลือกครูประจำชั้น กดบันทึกไปนะครับพอกดบันทึกไปเสร็จปุ๊บ กดบันทึกไปเสร็จปุ๊บ ครูประจำชั้นจะอยู่ตรงนี้ นะเห็นไหม เห็นไหมจะเพิ่มครูประจำชั้นขึ้นมานั่นหมายความว่า ครูประจำชั้นแอดมินนะครับคนหรือคนที่สร้างห้องเรียนเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องเพิ่ม ตัว คุณครูในแต่ละชั้นเรียนเข้าไปได้นะครับเข้าไปด้วยโอเคเนาะ นะจากนั้น กองครูประจำชั้นเนี่ยเราสามารถที่จะดูนักเรียนในห้องได้นะครับกดเข้าไปตอนนี้ก็โบเบเนาะยังไม่มีใครสมัครเข้ามา โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ ผู้ดูแลระบบหรือแอดมินนะครับสามารถแก้ไขข้อมูล เบื้องต้นให้กับคุณครูได้นะครับนะ เนี่ยกดเข้าไปอยากจะแก้ไขข้อมูลอะไรก็กดแก้ไขข้อมูลตรงนี้ นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับมีข่าวเพิ่มเติมหรือแอดข้อมูลเพิ่มเติมได้ในส่วนไหนอย่างไรนะครับจะมาอัปเดตคลิปให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผู้พัฒนาก็ พัฒนากันเรียลไทม์ครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า จะต้องให้นักเรียนเริ่มเข้ามาได้ในวันที่หนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของครู ทั้งหมดนะครับที่จำเป็นจะต้องให้ สร้างข้อมูลให้นักเรียนนะครับโดยเฉพาะแอดมิน และนายทะเบียนของระบบ Deep นะครับก็งานหนักสักนิดนึงนะครับก็แบ่งๆกันไปแล้วกันเนาะ โอเคมีข้อคำถามก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือติดต่อเข้ามานะครับเป็นการส่วนตัวตามข้อความตามช่องช่องทางที่ท่านติดต่อผมได้ ก็จะพยายามตอบให้ทั้งหมดนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับหวังว่าจะมีการอัปเดตให้พวกเราสามารถ แก้ไขสามารถเพิ่มเติมอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สะดวกมากขึ้น แล้วพบกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ